ด้านมืดของเกม Pokemon Go ที่หลายคนยังไม่ทราบมาก่อน หนึ่ง ปลอดภัยไว้ก่อน ตำรวจจากทั่วโลกโดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกา ได้ออกมาเตือนผู้เล่น Pokemon Go ให้ตระหนักถึงความปลอดภัยเป็นหลัก หลังจากที่เกมดังกล่าวถูกระบุว่าเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน เช่น สตีเวน คารี หนุ่มนิวยอร์กขับรถชนต้นไม้ระหว่างการจับโปเกมอนในเมืองนิวยอร์ก ที่ซานดิเอโกมีผู้พลัดตกลงไปในหน้าผาสูง สามสิบ เมตร ขณะออกกำลังตามล่าโปเกมอนภายในเกม และออทัมไดเซรอตวัย สิบห้า ปี ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนบนถนนหลวงเพนซิลเวเนีย จนได้รับบาดเจ็บหนักเพราะเล่นเกมดังกล่าว สอง ตามหาโปเกมอนแต่กลับเจอศพแทน อย่างที่ทราบกันดีว่าผู้เล่นเกม Pokemon Go นั้น จะได้ค้นหาโปเกมอนในโลกของความจริง แต่สิ่งที่วัยรุ่นคนหนึ่งที่เมืองริเวอร์ตัน รัฐไวโอมิง สหรัฐอเมริกา ค้นพบระหว่างการเล่นเกมคือ เธอพบกับศพลอยน้ำมาแทนที่จะเป็นโปเกมอน เมื่อตำรวจทำการตรวจสอบพบว่าชายคนนี้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ สาม แฮ็คเกอร์ ผู้เล่นที่ดาวน์โหลดเกม Pokemon Go ได้ร้องเรียนว่า บัญชีแอคเคาท์ของพวกเขาถูกผูกติดกับ Niantic Labs แบบเต็มรูปแบบ นั่นหมายถึงว่าข้อมูลสำคัญสำคัญเช่น ข้อมูลด้านการเงินของผู้เล่นอาจถูกสอดส่องและโจรกรรมโดยผู้ไม่หวังดี อัล แฟรงเคน สวสหรัฐ ได้ส่งจดหมายไปยัง Niantic และ Nintendo เพื่อสอบถามความชัดเจนถึงปัญหาดังกล่าว อย่างไรก็ตาม ผู้พัฒนาเกมได้ออกมาระบุว่ามันเป็นข้อผิดพลาดและได้ทำการแก้ไขแล้ว สี่ การสอดแนม มีรายงานจากรัฐบาลสหรัฐว่า ผู้เล่นที่ดาวน์โหลดเกม Pokemon Go มาเล่น ย่อมหมายถึงการที่คุณยินยอมให้ผู้พัฒนาเกมเข้าใกล้ข้อมูลสำคัญสำคัญเกี่ยวกับตัวคุณมากขึ้น มีผู้ตั้งข้อสังเกตว่า นอกเหนือจากความปลอดภัยในด้านข้อมูลของตัวผู้เล่นแล้ว ตัวเกมยังจำลองแผนที่โลกของความเป็นจริง ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อความมั่นคง หากมีผู้คิดใช้เกมดังกล่าวในทางที่ไม่ถูกต้อง ห้า คดีอาชญากรรม หน่วยงานของรัฐจากทั่วโลกวิตกว่า Pokemon Go จะกระตุ้นการเกิดอาชญากรรม เนื่องจากระบุว่ามือถือหรือสมาร์ทโฟนที่ใช้อาจเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดคดีอาชญากรรมได้ ลองนึกภาพหากผู้เล่นต้องเดินทางไปตามหาโปเกมอนในสถานที่ลับตาคน แล้วพบกับผู้ไม่หวังดีเข้า ดังเช่นเรื่องราวที่รัฐมิสซูรี สหรัฐอเมริกา มีวัยรุ่นสี่คนถูกจับกุม หลังล่อลวงผู้เล่นเกมให้เข้าไปในที่ลับตาและปล้นทรัพย์